five Minutes UX UI Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปเข้าใจ UX และ UI ได้ดียิ่งขึ้นภายใน ห้า นาที และพบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย Managing Director ของ UPSKILL UX Junior กับ Senior ต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา sharing ประสบการณ์ในการทำงานในสาย UX นะครับ จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเนิร์ดนะ <laughs> ถ้าใครฟังพอดแคสต์หลายๆครั้งนะครับ ผมจะสามารถพูดได้นะครับ ในในที่ของผมเอง <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าในโลกอีกโลกหนึ่งนะครับ ทุกคนอาจจะเฮฮา แต่ผมอาจจะเนิร์ดนิดนึง <laughs> โอเคนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าตัวผมเองเนิร์ดนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีความชื่นชอบกันละกัน ผมชื่นชอบด้านคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ น่าจะเด็กๆนะ อาจจะเริ่มคล้ายๆกับหลายๆคนก็คือเริ่มจากเรื่องของชอบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เล่นเกม <laughs> วงจรแบบนี้เลยเนาะ แอบแม่ไปเล่นเกมนะครับ แอบไปกับเพื่อนเล่นเกม .A Dota ทู อะไรเงี้ย Warcraft อะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ เส้นทางในสายงาน UX ของผมเนี่ย ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าผมมาสาย programming มาก่อนนะครับในช่วงมัธยมปลายผมเรียนศิลปะและคอมพิวเตอร์นะ <laughs> ใครหลายๆคนก็อาจจะแบบเอ้ยเอ้ย มันมีด้วยหรอนะฮะมันจะคล้ายๆวิทย์คอม แต่เราไม่ได้เรียนแค่ ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์แค่นั้นเองนะครับ ตัวฟิสิกส์เคมีชีวะไม่เรียนนะครับ เพราะมันยากเกินไปนะฮะ ก็เรียนเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมมานะครับ เข้ามหาลัยนะครับ อาจจะได้เรียนนะครับ ครึ่งๆก็แล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งเป็น management แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก coding พวก ไอ ที นะครับจุดพลิกผันเนี่ยมันมาจากช่วงช่วงเขาเรียกว่ายังไงดี ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อละกันจะไปฝึกงานนะครับ ผมก็มานั่งถามตัวเองว่าถ้าผมอยู่กับหน้าจอดำๆแล้วเขียนโค้ดตลอดเวลาทั้งชีวิตผม ผมจะเป็นยังไงวะ <laughs> ก็คงไม่มีความสุขนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกไปฝึกงานนะครับ จริงๆตำแหน่งที่ไปฝึกงานตอนนั้นเป็น graphic designer ในยุคนั้นอ่ะผมต้องเกริ่นเลยว่าไม่มีใครเข้าใจครับ มันจะมีส่วนน้อยมากเฉพาะกลุ่มมากนะครับ ที่เข้าใจ UX แล้วก็ UI ทุกคนยังเรียกว่า Web Designer ทุกคนยังเรียกว่า Application Designer นะครับยุคนั้นเป็นยุคที่ถ้าใครทันนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ฟังเนี่ยใครทันยุคของอ่า Windows Phone บ้างนะครับ ถ้าใครทันนะครับ คอมเมนต์ให้หน่อย ก็ยุคนั้นน่ะมันจะเป็นพวกมี Windows Phone Android แล้วก็มี iOS ใช่ไหมอ่ะยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่แอปพลิเคชันเริ่มมานะฮะเออผมก็ฝึกงานนะครับ แต่ฝึกงานของผมมันแปลกนะครับ มันเป็นสหกิจศึกษาที่ฝึกงานหนึ่งปี ผมจำได้ว่าปีสามเทอมอ่าปีสามซัมเมอร์นะครับ ปีสี่เทอมหนึ่งปีสี่เทอมสองเนี่ยไม่ได้เรียนแล้ว อ่าแล้วก็ฝึกงานเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งแหละอ่าแล้วตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราเรียนสาย ไอ ที ใช่ไหมในโปรเจกต์ในมหาวิทยาลัยอ่ะเราได้ออกแบบแอปพลิเคชันออกแบบแอปบ้างอะไรเงี้ยเอาแบบเอ่อ something บ้างเนี่ย มันก็มันก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้นะครับ คือตอนที่ฝึกงานผมได้รู้จักคำว่า ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู ไอ นะครับ ตอนนั้นมันเป็น ยู เอ็กซ์ slash ยู ไอ นะครับ ก็เข้าใจนะ ประมาณหนึ่งว่า เออ โอเค มันคือดีไซน์ใช่ไหมดีไซน์สวยๆ นะครับ อ่าตอนนั้นเข้าใจนะครับ แล้วก็โอเค พอเราจบจากฝึกงานนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานต่อกันที่นั่นนะฮะ ก็หางานใหม่ใช่ไหมเป็นงาน first งาน job แรก ก็ไปทำงานในตำแหน่งของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ครับ <laughs> ต้องบอกกันยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ไม่เหมือนยุคนี้นะ คนบอกว่า เฮ้ย you ทำ user research you ทำเออองค์กรก็ไม่ได้ get มากนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งในตอนนั้นคือ you คือ web designer ที่เหมือนปิกาจูอ่ะปิกาจูโดนก้อนหินแล้ว <laughs> แปลงร่างนะครับ อ่ะ ตอนนั้นก็ไปทำงานในระดับ entry level หรือว่า junior level นั่นแหละนะครับ อ่ะตอนนั้นทำงานหลากหลายมากนะครับ โปรเจกต์นู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ้ยไอ้ตำแหน่ง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยมันคืออะไร ผมก็พยายามฝึกฝนตัวเองอะดีไซน์ผมว่าทุกคนทำงานหนึ่งที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นเองนะครับ เอ่อ ไปลงนะครับคอร์สเรียนนะครับ เป็นแบบ ยู เอ็กซ์ Intensive นะ ถ้าจำไม่ผิดของ ยู เอ็กซ์ Association นะครับ ที่จัดกับสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยแลนด์ นะครับ อ่ะนะครับ ไปลงก็ get เริ่ม get มากขึ้นว่า อ๋อ มันคือ มันคือแบบนี้ มันคือแบบนี้นะครับ แต่การที่เราจะนำพวก design process หรืออะไรพวกนี้มาใช้ในองค์กรที่เขาไม่ get เนี่ยยากนะ <laughs> นะครับ ยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่ผมพยายาม เรียนรู้ด้วยนะครับ ในการทำงาน junior ในการทำงาน junior เนี่ย มันต้องบอกงี้นะครับว่าเอ่อเรา work to be done นะครับ ทำงานให้เสร็จนะครับ คือเอ่อการเป็น junior เนี่ยมันมันไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะครับ บางทีอาจจะมี leader บางทีอาจจะมีหัวหน้าทีมนะครับ ที่เขากรองมาละ แล้วก็assign คนนี้ทำนั้น คนนี้ทำแบบนี้ คนนี้ทำแบบนี้ เพื่อให้งานเนี่ยมันสำเร็จไป พร้อมๆกัน หรือว่า success ไปไปได้ดีนะฮะ junior เนี่ยเวลาตอนตอนนั้นที่ผมทำงาน ผมต้องบอกว่า มันช่างแตกต่างกับตอนนี้มากนะ เดี๋ยวไว้เล่าตอนนี้นะครับ เอ่อ Junior คือทำให้เสร็จนะครับ อย่างแรกที่ผมทำก็คือ design deliver design นะครับ เราต้องบอกว่าเราอยู่ในองค์กรที่เป็นลักษณะคล้ายๆ Software House หรือ Agency Output ของของงานเนี่ยมันดันไม่ใช่แบบ ยู เอ็กซ์ จ๋าเลยนะฮะ ถ้าใครอยากเป็น ยู เอ็กซ์ จ๋าผมแนะนำนะ ไปอยู่ใน Digital Product Team นะครับ อ่า เป็นพวก In-house เป็นพวกพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเอง อันนี้จะได้ทำเยอะ ตอนนั้นอ่ะผมก็เก็บเลเวลแหละนะครับ ทำงานให้เสร็จนะครับ เรียนรู้จากการดีไซน์สวยเป็นยังไง ดีไซน์ที่ดีเป็นยังไง การจัดวางพิกเซล หรือว่าอะไรพวกนี้เรียนรู้มันมาทั้งหมดนะครับ ก็ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งความถึก ความทนนะครับ Junior เนี่ย ความแตกต่างระหว่าง Junior เนี่ยมันคือ ทำงานให้เสร็จนะครับ ทำงานตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ต้องไปคิดมาก <laughs> ถึงขนาดว่าเอ้ยวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมันต้องต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับ เราเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะไปอ่าผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าตอนเนี้ย <laughs> ใช่ไหมวะ <laughs> หลังจากที่เราพยายามศึกษา ยู เอ็กซ์ นะครับ ตอนนั้นก็เรียนของ Interaction Design Foundation ด้วยนะครับ ก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้าง <laughs> ต้องเข้าใจใช่ไหมว่า Interaction Design Foundation เขาเป็นเว็บที่เว็บออนไลน์อ่ะ แล้วมันไม่ใช่เป็น one to one หรือว่าเป็นเอ่อเป็น group workshop นะครับ ก็เข้าไปเรียนบ้างไม่เข้าไปเรียนบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเอ่อเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ สมัครงานใหม่นะครับ ย้ายสายงานเป็น ยู เอ็กซ์ Designer นะครับในองค์กรที่เขาทำพัฒนา Digital Product ก็แล้วกันนะครับที่หนึ่งก็เราได้เรียนรู้ได้ทำได้ลงมือ Research ใช่ไหมอ่าแล้วก็ลงมือ define persona ทำ journey โอ้โห หลายอย่างนะครับ แล้วก็มีทำ usability test ด้วย โอเค ช่วงนั้นมัน fulfill มากนะ ผมผมต้องบอกว่าเวลาเราเข้าไปทำงานในองค์กรที่ เขาเชื่อละกัน เขาเชื่อใน experience design หรือประสบการณ์ การออกแบบประสบการณ์เนี่ยมันมันมัน fulfill ในสาย ยู เอ็กซ์ มากนะ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเราเข้าไปเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่งละนะครับ อาจจะเป็นแบบกึ่งๆกันละกันนะครับ ขั้นกว่าของ Junior พอเราเข้าไปทำงานเนี่ยประมาณเกือบสองปีนะอ่าเกือบสองปีนะครับ เราก็ ตัดสินใจอีกรอบนึงนะครับ คือด้วยความที่สองปีนั้นอ่ะอ่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราทำงานใน Digital Product Team อ่ะ บางทีเราอยู่กับอินกับสิ่งสิ่งหนึ่งนานนะครับ <laughs> เช่นนะครับยกตัวอย่าง สมมติว่าอยู่ในทีมของแบงก์ ก็ต้องทำ Product นั้นอ่ะเป็น Finance เป็นอะไรเงี้ย แล้วพอเราอยู่ในองค์อยู่อยู่ในโหมดนั้นนานๆ เราจะแบบ รู้สึกเบื่อ <laughs> การตามหา passion มันเลยมานะครับ ต้องบอกว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นแบบกึ่งๆก็แล้วกันนะครับ คือเราได้ทำได้ได้วางแผนได้อะไรหลาย ๆ อย่างได้คุมด้วยนะครับ ได้คุมในการ lead บ้างนะครับอ่ะสิ่งหนึ่งที่ที่แตกต่างระหว่าง junior นะครับในระดับที่ขั้นกว่าเนี่ยมันคือ นอกจากที่เราจะทำงานของเราให้ให้เสร็จนะครับ เราจะยังต้องวางแผนต่ออีกนิดนึงว่า เฮ้ย next step อ่าเราต้องทำอะไร เราทำสิ่งนี้ next step ต้องการอะไร แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกว่า skill ที่เขาไม่ค่อยสอนกันคือ presentation presentation เป็น skill ที่โคตรจะสำคัญ โคตรโคตรจะสำคัญ ผมเน้น สาม บรรทัดเลย ปกติขีด หนึ่ง บรรทัดใช่ไหมขีดเส้น หนึ่งเส้นนะฮะ ผมขีดได้สามเส้นเลย สำคัญมากครับ เวลาไปเราไป research เราไม่ใช่ research แล้วเราเก็บมาคนเดียวนะฮะ research คุณต้องคุยกับคนที่เป็น stakeholder อย่างน้อยอ่ะหัวหน้าทีม เช่น พี โอ พี เอ็ม อ่ะนอกเหนือหัวหน้าทีมก็คือเป็นพวกแบบ business manager level เอ็ม ดี หรือว่าเป็นอะไรดีอะเป็นแบบ high level เลยนะครับ คุณต้อง present ได้นะครับ storytelling ก็ต้องมี สิ่งที่เออหลายๆ คนไม่มีนะครับใน skill ตรงนี้คือ ผมทำได้หมดอะ process นะครับ design process user research ทำวิเคราะห์สรุปผลมันมาดีไซน์ทำ user ทำได้หมด แต่ไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไงเนี่ยจะเป็นปัญหามากๆ ช่วงเวลานั้นผมได้เรียนรู้สิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่โคตรจะสำคัญนะครับ <laughs> โคตรโคตรจะสำคัญ แล้วก็พยายาม connection นะครับ connect กับคนอื่นๆให้เยอะๆนะครับในสายงาน แล้วก็ถ้ารีวิวนะครับช่วงช่วงกลางเนี่ย เราจะเริ่มค่อยๆตั้งคำถามกับงาน <laughs> มันจะแตกต่างกับ junior เนาะ junior คือพี่มีอะไรเดี๋ยวผมช่วยทำเพื่อ support ให้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น mid level mid level จะเริ่มตั้งคำถามว่าพี่แบบนี้ดีไหม ผมว่าแบบนี้ไม่ work นะ หรือเสนอความคิดเห็นนะครับ เพื่อให้งานมันดีขึ้น นี่คือโหมดที่แตกต่างไป อ่ะ หลังจากนั้นนะครับอ่าผมก็อพอเรารู้สึกว่าอิ่มตัวนะครับใน digital product ตรงนี้นะครับ ก็พยายามหา challenge ใหม่ๆนะครับ ก็คือย้ายงานนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับที่ที่เข้ามา แต่ปัจจัยแรกที่ผมย้ายเนี่ย มันคือ passion นะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากหา passion ในงานที่มันมันสนุกกว่านี้ มัน challenge กว่านี้ มันเป็นสิ่งที่หลายๆ คนยังอาจจะไม่มีโอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะได้ทำมันนะครับ ผมย้ายงานมาเนี้ยผมได้ไปอยู่ในสายงานของเกษตรกรรม อ่า แปลกไหม Digital Product ที่ทำ support เกษตร น้อยคนมากที่จะได้ทำนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่ามันอินนะ ถ้าผมทำ success เชื่อแม่ง กูเป็นคนทำไอ้สิ่งนี้ว่ะ แม่งแม่งคุยโม้ได้ <laughs> เออ นะครับ ก็ย้ายงานนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โอ้โห รุมเร้ามากนะ <laughs> เป็นช่วงที่ผมต้องบอกว่าทุกคนหลั่งไหลกันมาอย่างสายน้ำนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง เอช อาร์ แล้วก็ Headhunter หรือว่าอะไรด้วยนะครับ ที่ที่ช่วยเหลือผมนะครับ ผมได้ได้ได้ย้ายงานแหละ แล้วก็เป็นอยู่ในตำแหน่งของอาวุโสมากขึ้นนะครับ Senior นะครับ ก็ มุมมองต่างเลยนะ ความคิดก็ต่างนะครับ นอกจากที่ เราเห็น Junior กับ Mid Level ในคิดเนี่ย Senior แม่งต้องคิดลึกมากเลยอะ <laughs> สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับ ก็คือ เราไม่ได้ทำงานให้ให้เสร็จอย่างเดียวแล้วตอนนี้ คือเราทำงานให้สำเร็จ mindset ที่ผมได้รู้ว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ คือ ผมจะไม่ยอมหยุดเลยว่ะ ถ้างานมันไม่สำเร็จ สำเร็จกับเสร็จไม่เหมือนกันนะ สำเร็จคือ success ครับ เสร็จคือ done นะครับ success ของงานเนี่ย มัน done ไม่ใช่ว่าคุณทำ user research เพื่อหาคำคำตอบจากสิ่งที่คุณสมมติฐานหรือคาดเดาหรือตั้งคำถาม แต่มันคือการที่เราเอาไปใช้เพื่อให้มันเกิด impact something แล้วมันเกิดอะไร something นั้นไหมนะฮะ เราจะพยายามลงไปลึกนะครับว่า เฮ้ย ผมทำแบบนี้เพื่อให้ได้แบบนี้ value แบบนี้ หรืออ่ะผมต้องคุยเรื่องของอ่ะสมมติว่าผมดีไซน์เสร็จแล้วผมต้องโอ้พี่ผมรู้สึกว่าเป็นผมกังวลมากเลย Digital Product นี้เราต้องวาง Operation ไหม เราต้องเสนอความคิดเห็นแบบนี้ได้นะครับ เพื่อให้งานเนี่ยมันสำเร็จมากขึ้น อ่ะเนี่ยมันแปลกมากนะครับ มันมันคงอ่าเป็นอายุด้วยแหละนะครับ ที่ ที่แตกต่างกันไป การที่เราลงลึกได้แบบนี้เราเข้าใจ ยู เอ็กซ์ แต่ผมว่า <laughs> ประสบการณ์แม่งแม่งผมเข้าใจหมดละนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามคิดต่อคือว่าไอ้สิ่งที่ผมผมเอามาทำเนี่ย อ่า ยู เอ็กซ์ Design Process หรือกระบวนการความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมัน มันสามารถทำให้ดียิ่งขึ้นได้อีกไหม และก็อีกอันหนึ่งก็คือ เวลา เราไปอยู่ใน Digital Product Team เนี่ย เราทำงานกับคนหลายๆคน ดังนั้น มุมมองของผมก็เปลี่ยน เมื่อก่อนเราจะมุมมองมุมมองว่า เฮ้ย แม่งไม่ได้ว่ะพี่ ดีไซน์มันต้องดีไซน์ให้ใช้งานได้นะ ดีไซน์ให้มันดูอันนี้นะ แต่พอเราพลิกมุมคิดนะครับ พอเรามันโตขึ้นเนี่ย เราได้เห็นมุมมองว่า เออ อ๋อ จริงๆ สิ่งที่เขาคิดฝั่ง Business ก็มีเหตุมีผล สิ่งที่เขาคิดฝั่ง Dev ก็มีเหตุมีผล เราเลยพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น ดังนั้นต้องบอกว่ามันต่างกันนะครับ Junior work to be done นะครับ Senior work to be success นะครับ โห mindset มันเปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเป็น Senior ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าประสบการณ์ก็สำคัญ นะครับ ในการ ยังไงเดียในการก้าวมาสู่ตำแหน่งนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งคือ ความคิดครับ กระบวนความคิด จำเป็นที่จะต้องต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรายังทำงานให้เสร็จอย่างเดียวนะครับ ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะสำหรับสำหรับคุณนะครับ ในตำแหน่งนั้นนะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามองภาพแล้ว เรารู้สึกว่าเรากำลังทำงานให้สำเร็จเนี่ย ผมว่าอย่ารอโอกาสนะ อย่ารอโอกาสว่า โอเค เดี๋ยวโอกาสก็คงพุ่งเข้ามาหาเราเอง นะครับ เราอาจจะต้องเป็นคนที่ไขว่คว้าโอกาสเองนะครับ ในงานนั้นในตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็ ก้าวไปสู่อีกอีก อีกก้าวหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ในสายงานของแต่ละคน นะครับ ก็ จริงๆรีวิวง่ายๆนะครับ ก็คือว่า Junior เนี่ยคิดแบบคิดแบบทำทำแล้วก็ เสร็จเสร็จก็กลับบ้าน <laughs> แต่ Senior พอเราลงลึกนะครับ detail นะเราลงลึกได้หมดนะครับ อีกอันหนึ่งคือ มุมมองนะครับ มุมมองก็กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรามองความสำเร็จมากขึ้น ไม่ใช่แค่เสร็จนะครับ หวังว่า ผมจะ sharing นะครับ ประสบการณ์ได้ แล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เรียน ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ นะครับนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์คอร์ส เวิร์กช็อป หรือ Bootcamp นะครับ สามารถติดต่อในแฟนเพจ UpSkill UX ได้เลยนะครับ หวังว่า อี พี นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ